สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาชมนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้กดไลค์นะครับก็จังได้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปก่อนค่อยคอมเมนต์ก็ได้พี่น้องนะครับผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามจังไดก็ฝากกดติดตามให้ได้เด้อพี่น้องสิได้บ่พลาดข่าวสารเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับลูกสาวเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเรื่องที่สิมาบอกมาเว้าให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้รับรู้ข่าวสารข่าวคราวเกี่ยวกับอีหลานะครับอ่าลูกสาวแห่งชาตินี่แหละนะครับวันนี้นะครับวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะบอกก่อนวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มีงานนะครับวันนี้เป็นวันพักนะครับพักหนึ่งวันนะครับพักหนึ่งวันน่าจะไม่มีงานที่ไหนนะครับก็เป็นวันพักแต่วงพักแต่อุ๋งอิ๋งไม่ได้พักนะครับอุ๋งอิ๋งกับพระเอกนางเอกมีไปโชว์นะครับรับเชิญกับสาวน้อยลำเพลินโชว์และวันนี้นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์มีทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่อำเภอเมืองครับ อยู่สามพร้าวนะครับสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรนะครับอ่าอุดรกับบ้านผมนี่แหละนะครับบ้านผมแต่ผมบ่ได้มีโอกาสกลับบ้านเนาะนะครับผมก็ยังทำงานอยู่ก็เลยบ่ได้กลับบ้านนะครับผมอยู่บ้านผมก็จะแล่นไปคือกันละนะครับผมรอกทมครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี้นะครับที่สาวน้อยเพชรแพงจะลงมาเยือนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางกทมผู้ใดอยู่กทมก็รอติดตามพี่น้องครับสำหรับคืนนี้นะครับคืนนี้เลยนี่นี่นี่ที่ผมลงคลิปนี่นะครับวันนี้อุ๋งอิ๋งพระเอกนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไปขึ้นรับเชิญที่อุดรธานีบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์บอธรรมดาพี่น้องบอกซ้ำนี่แหละไม่ธรรมดาหลายคนคงจะเห็นผลงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดดูการมาบอกว่าจะเป็นฉากแสงสีเสียงตัวศิลปินเองนิวเจนใหม่ๆสดๆจากทะเล <laughs> นะครับคือมิตรเด็กหน่อยอ้อๆพี่น้องนะครับผู้ใหญ่แน่ก็สิเป็นพระเอกวัดเนาะนะครับศิลปินหัวหน้าทีมงานผู้นำนะครับตัวชูวงเลยก็ว่าได้นะครับหมิวรัชดาพรอุ้ยสุดยอดพี่น้องครับเว้าพื้นเว้าพื้นให้เว้าพื้นเนี่ยเถอะสำหรับหมิวเนี่ยนะครับคือถ้าเว้าเรื่องเสียง อืมมีซิปโป้กับไฮซิปโป้พี่น้องอ่านะครับ ต้องพูดถึงครับมิวคือเอกลักษณ์เสียงมาหมอลำล้านเปอร์เซ็นต์นะครับคุณภาพมันต้องพูดถึงในเรื่องของการร้องระดับแชมป์มาสเตอร์คีย์พี่น้องนะครับอืมคือตีหยังเพิ่นบ่ได้ดอกนะครับเพราะว่าสิเป็นร้องเพลงเพราะว่าสิเป็นขึ้นล่ำนะครับขึ้นล่ำการแสดงนะครับในเรื่องของยาจำสวนในเรื่องของท้าวกำกระดำได้รับบทเป็นยาจำสวนนะครับยาจำที่จำให้จำหน้าก็ว่ากันไปนั่นแหละนะครับเข้าขากับพระเอกผู้นำทีมงานอย่างพี่วัดศิวดลนะครับเล่นเข้าขากันครับว่าว่ามันเล่นตลกนะครับถ้าผู้ใดได้เห็นเนาะถ้าผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดเพิ่นไลฟ์สดแบบให้เบิ่งฟรีๆทีมงานบ่าวผู้ไทยทายแบบชัดแจ้งแดงแจ๋เลยแหละพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดได้ไปเบิ่งเนาะนะครับบ่ว่าสิเป็นพระเอกนางเอกนางเอกป๋อมแปมพระเอกฮอตดี้จังซี่พี่น้องโชว์โชว์วัฒนธรรมโชว์อินโดงอินเดียโชว์แขกนะพี่น้องนะครับอ่าที่มันมีอูฐน่ะนั่นแหละคือโชว์อลังการแทบจะทุกโชว์แล้วการโชว์ของสาวน้อยลำเพลินโชว์บ่มีออมพี่น้องอาจารย์นักดนตรีก็จวดขนาดอืมแห่งมิกเสียงเครื่องเสียงบ่ต้องพูดถึงครับขี้หูแตกนะครับอืมคือปีนี้คือวงหนึ่งวงสองเนี่ยพ่อเหมือนกันพี่น้องนะพ่อเหมือนกันนะครับสิว่าวงสองเป็นวงน้อยมันก็บ่น้อยเด้พี่น้อง มันบ่น้อยเด้ครับเออแล้วฉากแบบคือผมยกให้ที่หนึ่งอ่ะเอาปีนี้อ่ะฉากอ่ะส่วนตัวนะส่วนตัวผมนะครับเออถ้าเกิดเป็น เอฟ ซี วงอื่นผ่านมาเห็นคลิปนี้อาจจะว่าโอ้ยอย่าอวยกันคักหลายส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมบอกแค่นี้แหละนะครับส่วนตัวผมผมมักเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับถ้าเทียบกับวงหนึ่งผมก็มักลำเพลินโชว์ครับถ้าถามปีนี้นะเออปีหน้าปีนี้บ่ฮู้นะครับวงอื่นผมก็บ่ฮู้นะครับถามว่าผมเห็นบ่วงอื่นผมก็เห็นนะครับแต่ผมมักของสาวน้อยลำเพลินโชว์มักตรงไหนมักตรงที่มันแบบแปลกหูแปลกตามันดูน่ารักเออมีรายละเอียดกิมมิคกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับมันมีลูกเล่นอ่ะมันเหมือนมันมีมิติมีลูกเล่นนะครับอืมมันผสมผสานกันได้ดีระหว่างไทยกับแบบเด็กโกอินเตอร์ได้พี่น้องนะครับแล้วมันเหมือนมีชีวิตเหมือนมีชีวิตชีวาอ่านี่อ่ะนะครับในเรื่องของสาวน้อยลำเพลินโชว์และก็มื้อนี้นะมีกลุ่มปิดพี่น้องนะครับที่สิมาบอกคืออีหลามีข่าวมาบอกพ่อแม่ เอฟ ซี เอาฟังเบิ่งนะลูกสาวมีอย่างมาบอกพี่น้องครับนี่ลูกสาวมีอย่างมาบอกเอาฟังเบิ่งอ่ะเบิ่งพูดนะเบ้ยอันนี้งานเมื่อคืนอยู่หนองบัวครับพี่น้องครับเบิ่งเพิ่นจะมีอย่างมาบอก
พี่น้องคะอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดเด้อค่ะมื้ออื่นกลุ่มปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะสิพา พี่พี่อ้อมพี่พี่อ้อมพระเอกนางเอกไปประทะกับสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อค่ะในบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทเด้อค่ะทักไปที่เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะเด้อ
อ่า ตามนั้นแหละนะครับ นี่แหละครับ ลูกสาวมาบอกแล้ว ลูกสาวมาเอิ้นแล้วนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คนใดที่พ่อจะมีกำลังอยากจะเข้าสนับสนุนนะครับ ทางทีมงานสาวน้อย ทางอยากสนับสนุนเข้าไปเบิ้งลูกสาวอุ๋งอิ๋งเม็ดเล่ยาวๆนะครับ เย็นนี้นะครับ อยู่ที่อุดรธานี ผู้ใดอยากเข้าไปให้กำลังใจลูกสาวก็ไปพี่น้องครับ เข้าไปเลยครับ ทักไปเลยที่เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ไสเนาะเดี๋ยวผมหากัน ผมหาให้เบิ้งเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ไสวะ ผมหากัน อ่า นี่ครับพี่น้อง เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับนี่ทักไปได้เลยครับนี่พิมพ์หาเลยนี่สาวน้อยลำเพลินโชว์ผู้ติดตามมาเลยนี่ หนึ่งจุดสี่แสนคนนะครับมา นี่ครับเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ หาแล้วกันนี่พิมพ์ไปเลยนี่ส่งข้อความนี่พี่น้องนี่นี่นี่ ส่งข้อความกดส่งข้อความไปหาคนรถนะครับว่าซื้อบัตรกลุ่มปิดหน่อย นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองคลิกเข้าไปเบิ่งครับ นี่ฮะ นี่ครับ พิมพ์เข้าไปรถว่าซื้อบัตร สาวน้อยลำเพลินโชว์หน่อยประมาณนี้ครับอ่ะ พิมพ์เข้าไปรถ แล้วเพิ่นจะส่งอหย่างตอบกลับมาหาเฮาพิมพ์ไปเฮาอยากซื้อบัตรกลุ่มปิดเฮาก็พิมพ์ไปครับ อ่านี่ครับมีใครบ้างครับตอนเย็นครับนี่ดูเลยครับ นี่เลย นะครับเนี่ยรับเชิญพระเอกนางเอกนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนี่ไลฟ์สดกลุ่มปิดลำเพลินออนไลน์ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับอยู่อุดรเด้อครับเด้อ นี่อำเภอเมืองครับบ่นี่ อ่า อยู่ตรงไหนนี่แสดงที่หน้า ปั๊ม แสดงที่ปั๊มหน้าปั๊มปตท บ้านสามพร้าวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับบัตรกลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เด้อพี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสาม อ่ะ นี่ครับพระเอกนางเอกโอ้คุ้มพี่น้องคุ้ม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  นะครับโชว์ใหม่ๆสวยๆนะครับคุ้มแห้ง นะครับทักไปเลยครับนี่ ทักไปเลยครับ อ่า โอ้แล้วก็โอนเรียบร้อยแล้วก็ส่งสลิปให้เพื่อนรถครับพี่น้อง นะครับอ่ะเข้าไปให้กำลังใจกันครับพี่น้อง นะ เนี่ยผลงานนะครับพี่น้องเอาให้เบิ่งผลงานเบิ่งได้นี่อ่ะเป็นยังไง นะครับคร่าวๆครับนี่เบิ่ง
โอมพุทโธอ
นี่ อ่า
ธรรมอ
เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยเพื่อผู้ใด
โอมสังฆ
อยากเข้ากลุ่มปิดมื้อนี้ครับ
อ้ออาอ้อ อ้อน้อยอ้อใหญ่ อ้อดวงของเขา สามสิบพญาอ้อ มาซอยเบาซอยจา นะมะพะทะ โมกกรุณา พุทธาทา ผ้ายินดี ณเอ็นดู ณเมตตา ณจงบังเกิด กับลูกกับหลาน กับบริวารสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยเถิด พนมมือมา วางอกซ้าย และอกขวา ระลึกถึงพุทธบูชา พระพุทธนำพา ปัญญาความรู้
มา นี่แหละครับพี่น้องครับ ตัวอย่างเรียกน้ำย่อยครับผู้ใดอยากเข้าเบิ่งแบบเต็มๆจุใจนะครับฟ้อนอยู่เฮียนเจ้าของนะครับเข้ากลุ่มปิดเลยครับคืนนี้นะครับไปให้กำลังใจลูกสาวอีหลาอุ๋งอิ๋ง หลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับมีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาบอกกล่าวเล่าเรื่องให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบเพียงเท่านี้ครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมติดตามครับ